เนี่ยจ้าอยู่ ตัวเล็กจีจ้าจ๋า จีจ้าจ๋า
มันบางอาจมันตบหัวพลอย
กินเหรอถ่ายไว้เหรอ
ไม่รู้ เอ็กมาพอดีมันถ่ายทันหรือเปล่า พลอยก็ตบหัวมัน ไม่หาป้าแล้วไม่มาแล้ว
ตบบูบี้เอาเลยลูกลามไปเลยลามปามไปเลย มาตั้งไกลไม่ตกอ่ะมันตกไปตอนปากซอยเนี่ย ตกยังไงตบแรง
ก็มันตบหัว
แล้วปล่อย
พลอยก็ตบ
ตกใจแล้ว
ไม่ตกพลอยก็ มันไม่ได้ว่าวิ่งมาตบไงมันเดินมาไง
ตายแบบฝรั่ง มาเข้าห้องฟ้าก่อน จะเจอหน้ากัน ตบนี่ ปล่อยมาลูกปล่อยมามาหาป้าเมียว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  หาป้าเดี๋ยวมาหาป้าลูก มาหาป้าเดี๋ยว มานี่มาเมียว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 มานี่ เร็วมานี่เร็วเมีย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 ว เมียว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  มาดีกว่า มาป้าลูก
ไปครับไปครับ
เดี๋ยวตบเนี่ย
พลอยตบน้องทำไมลูก
น้องแอกเลย ลบเลย มันไส้พลอยบอกมันไส้ <laughs> ลบเข้ากรงเลย โดนฮุกขวาเข้าไป
ไปตบเขาก่อนนะเราอะ
ฮุกขวา เข้าจังหวะเลยตบ มานี่นะเมียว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 มาเมียวเมียวมาหาปะเมียวเมียวหาปะ เดี๋ยว มาเมียวเมียวมาเมียวเมียวมาหาปะ เมียวเมียวมาหาปะมานี่เร็ว เร็ว มีเคสเอาอีก ไปเมียวเมียว
ลุยข้าวเปียกลุย ข้าวเปียกลุย
มีตบหาพี่ไหมตบพี่ก็ทำไม กับพี่เขาทำไมลูก กินน้ำไม่ยังไง ไปหาพี่ไปหาพี่ไป ไปหาพี่ไป เราไม่หาแล้วเหรอ ไม่หาแล้วเหรอไม่หาแล้วเหรอ